เอาละครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาต่อกันเลยสำหรับ Ark Mobile Brutal นะครับผมตอนนี้ก็ถึง EP ที่เท่าไหร่ว่าที่4แล้วมั้งเอ้ยไม่ใช่ที่3ไอ้น้องเอ้ยไม่ใช่ที่5ไอ้น้องแม่งไปไกลแล้วผมไปกันใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้ไอ้เต่าผมก็น่าจะตื่นแล้วเลยไปดูกันหน่อยสินะครับผมคุณผู้ชมเราจะได้ขี่เต่าฟาร์มเบอร์รี่กันแล้วนี่ไงตื่นเรียบร้อยครับเป็นเวล651เลยนะไอ้น้องนี่ไงเต่ายักษ์ดึกดำบรรพ์ไอ้น้องเอ้ยนี่เป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนะครับคุณผู้ชม เยดโคตรเท่นี่เป็นไงล่ะนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาใส่อานเลยดีกว่าอานมันก็จะต้องการแบบว่าซีเมนต์ด้วยนะครับผม10 อันนะ ไหนว่าของครับเราอยู่ไหนวะเนี่ยเรียนมาหรือยังเอ็นแกรม อานเต่าตัวนี้นะครับผมนะคาร์บอนเมตอะไรสักอย่างนึงอ่านไม่เป็นเว้ยนะครับผมนี่ไงนะครับผมเตรียมมาแล้วนะครับผมซีเมนต์นะครับผมโดยการเอา พวกเขี้ยวพวกกระดองสัตว์นะครับผมนะหรือว่าคีตินนั่นแหละเอาไปผสมกับหินนะครับก็จะได้เป็นซีเมนต์มานั่นเองครับผมมือนี่ไม่ต้องไปขโมยบีเวอร์หรอกนะครับผมแต่ว่ารังบีเวอร์ในบ้านเราก็เกิดแล้วนะครับผม มีแล้ว มันโผล่มาแล้วนะครับผมมือแต่ว่าไอ้เต่านี่ก็สามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันจะวิ่งช้านิดนึงเห็นปะ ค่อนข้างช้าเลยเนี่ย โอ้โห ไฟเบอร์ตรงนี้ได้ไหมเอ่ยไม่ได้ด้วย นี่เดี๋ยวจะว่ายน้ำให้ดู เดี๋ยวลงน้ำลึกๆก่อนโอ้นี่ไงว่ายน้ำได้แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าปั๊มวิทยาไล่แดกกูซะแล้วนะครับผมไปดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นฟาร์มไฟเบอร์กันดีกว่านะครับผมแล้วก็ยา narcotic เพื่อเอาไว้ไปทำลูกดอกนั่นเองนะครับผมลูกนี้จับไทรเซราทอปดีกว่านะครับแต่ว่าอยากลองไง ไอเต่าโหดตัวนี้นี่ไงฟาร์มแบบโคตรมันน่ะที่จริง ผมคิดว่าเต่าฟาร์มมันกว่าไอ้ ไทรเซราทอปอีกนะครับผม นะสำหรับผมมันดูเท่ดี นี่ไงกินเข้าไป เหมือนรถน่ะนะครับเหมือนรถไถเลยนี่เป็นไงล่ะมึง ฟาร์มเบอร์รี่แล้วทีนี้เรารวยแล้วครับผมเราเป็นเศรษฐีเบอร์รี่แล้วนะเป็นไงล่ะ เอาเบอร์รี่ไปแจกคนจนนะน้อง นี่ไง ฟาร์มแทสได้ด้วยเนี่ยหัวโขกไปเลยนี่เห็นปะ แม่ต้นใหญ่ๆแล้วก็โขกได้นี่ไงล้มไปเลยโอ้โหโคตรโหด นะครับผมเดี๋ยวมาดู stat กันหน่อยดิ น้ำหนักให้มา600นะถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ damage ให้มา800เลยโอ้โหโคตรโหดเลือดที่ให้มา 14,000 เป็นตัวแท้งแน่นอนนะครับผม speed 170 170จริงเหรอวะนะครับผมแม่งโอ้โห โอเคไปเดี๋ยวเราฟาร์มแล้วก็โค้งกลับบ้านเราดีกว่า เนาะตอนนี้ก็เจ้าลองกาสของเราก็ยังไม่โตสักทีนึงนะครับผมหรือว่าข้าวโพดนั่นแหละนะครับผมที่เราไปหลงกันมาเมื่อ part แต่ก่อนไอ้อะไรวะ ลองการ์ดกับล็อกกะล็อตเม่งโถ่เอ้ยทะเลาะกันอยู่นั่นแหละนะครับผม อันไหนคือแครอทไหนคือข้าวโพดวะนะครับโอเคตอนนี้ก็ยังไม่โตเลยนะครับผมนะมาไอเต่าตัวฟาร์มของเราตอนนี้เรามีโอ้โหค่อนข้างตึงเลยนี่ไงเรามีเบอร์รี่ดำ70แล้วผมคิดว่าเราน่าจะไปข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อทำการ ฟาร์มไฟเบอร์เท่านั้นนะครับผมฟาร์มเบอร์รี่บาร์เอ้ยฟาร์มไฟเบอร์ แล้วไอเต่ามันฟาร์มไฟเบอร์ได้ไหมวะ ไม่ได้นะครับผมนะฟาร์มได้แค่ thatch แล้วก็เมล็ดพืชแล้วก็เบอร์รี่ต่างๆนะครับคุณผู้ชม แถวนี้ก็จะมีเบอร์รี่เยอะหน่อยนะเพราะว่าวิวสวยเป็นไงล่ะแถวนี้ โซน easy นี่ไง ฟาร์มได้เลยทีนี้ มันนะครับผม ฟาร์มมันฟาร์มมัน นี่ไง ค่อนข้างเจ๋งเลยตัวเนี้ยแต่ว่าช้าไปหน่อยนะเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนสักหน่อยนะครับผมโอ้วันนี้ ขี่เต่าแบบโคตรเท่อะนะฮะ ชอบนะชอบนะถ้าไป ผสมแล้วก็ปรับ damage โอ้โหมันเลยแหละ อยากลองใน P5 วันนะว่ามันจะวิ่งเร็วแค่ไหนถ้าเราเอา speed เบอร์ไปนะครับผมว่ามันแน่นอนเลยอะ นี่แน่น้อง ตอนนี้ก็ Ark P5 ก็เดี๋ยวค่อยลงนะครับผมนะทำ Ark Mobile ก่อนแล้วกันครับเพราะว่า Ark Mobile มันสนุกสุดมันนะครับผม นี่ไงฟาร์ม โอเคตอนนี้เรามี130เบอร์รี่ดำ งั้นแกจอดอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มแล้วกัน เราจะวิ่งกลับบ้าน เฮ้ยมีขี้อยู่ตรงนี้ด้วย เก็บขี้ก่อนแล้วก็ไปใส่แปลงปลูกผักของเรา นี่ไงขี้ก้อนมาเริ่มเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ครับ golden อะไรเนี่ยโอ้ยอะไรวะ skin ทองเหรอไม่เอาเว้ย เปลือง ember โหดนี่ <laughs> ember โหด ตอนนี้เต่าของเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมนั่นไง ผมคิดว่าน่าจะทำไอ้นี่ไปแล้วกันเวลาเรามีแบบทรัพยากรเยอะนะครับทำสะพานไป นะฮะ โอเคตอนนี้บ้านเราก็มีท็อตแล้วนะครับผมขอปิดก่อนแล้วกันแสบตาอย่างรุนแรง มาเราจะทำการ นี่เลยทำไอ้นี่ไว้ narcotic นะครับ ไอ้บ้าเอ้ยนะครับผมไปกดผิดซะงั้นนะครับผมจะไปทำไอ้นี่ นี่ไง มันก็ยัง ไม่ได้เนื้อ เน่าเยอะเลยนะครับผมถ้ามาเอามาใส่ตัวเราเองนะฮะ นี่ โอเค เราก็ปล่อยมันคราฟไปเดี๋ยวเราจะไปหา อุปกรณ์นะครับผมในการทำไอ้เตานี่กันหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราต้องการเตานะฮะเพื่อมาเผาเหล็กกันนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้เรามีครบหมดแล้วเหลือแค่หินนะครับผมโอ้โหต้องไปขุดหินละ เราก็ต้องเก็บพวกปืนพวกอะไรไว้หน่อยนะเพราะว่ามันหนักตัวเรามากโอเคนะครับผมคิดว่าผมน่าจะทำการฟาร์ม Ember เพื่อไปหาที่ขุดดีๆหน่อยครับเพราะว่าที่ขุดของเราตอนนี้มันดูง้องแงงไปหน่อยนะครับผมนะโอ้โหโถเอ้ยนะครับผม สำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมทำยังไงนะที่แบบว่าทำสองหน้าจออย่างนี้นะครับผมคือมาไม่ปิดทิ้งไปก่อนนี่เลยนี่เลยนี่ ของผมมันจะมีตรงนี้นะครับผมให้กดนะฮะนี่ตรงนี้ตรงเมนูกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นย่อยหน้าจออย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็กดไปที่ตั้งค่าเข้าไปเลยนะครับ เห็นว่าแล้วก็เข้ามาที่วันเวลานะครับผม เนี่ยแล้วก็ยืดเข้ามาง่ายๆเลยแค่นี้เองนะครับผม มาเรามาฟาร์ม Ember กันเลยดีกว่าของผมก็จะอยู่วันที่3ของเดือนมิถุนายนนะครับผมนะเป็น quest Artifact ถ้ำลาวานะครับผมนี่ไงนี่ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์ม Ember จนถึง 1,000 Ember เลยนะโอ้โหก็เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่9เลยนะครับจากวันที่เท่าไหร่นะจากวันที่5หรอนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับไม่ฟาร์มมันเกินนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ 1,000 Ember แล้วนะครับผมแล้วผมก็จะมาซื้อนี่เลยอย่างแรก โต๊ะของโหดนี่ไงใช่ไหมเนี่ยที่มันมีพวกอาวุธน่ะนี่ไงที่มันมีพวกเคียวแล้วก็พวก pickaxe อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ซื้อมาเลย25 Ember เหลือ 1,100 Ember เท่านั้นตอนนี้จะหมดตัวแล้ว <laughs> แล้วก็มาซ่อนไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมนะประมาณนี้ นี่ก็สามารถซื้อแบบว่าของบูปินแบบว่าม่วงปิ้นแล้วกันไม่ใช่บูปินเอาเป็นม่วงปิ้นแล้วกันเนาะเอามาเลยอย่างแรก pickaxe ของเรานี่เลยแล้วก็ที่ขุดผมว่ายังไม่ต้องละมั้งนะครับผมเอาเคียวมาก่อนแล้วกันแล้วก็มาซื้อคะแนนไว้ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ของเยอะมากมายซื้อไปอีกที่10เหลือ 1,080 Ember นะครับผมก็ซื้อขวานมา ทีนี้พวกนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับผมนี่ไงแล้วก็มาใช้เคียวกัน นี่ก็เก็บของที่จำเป็นไว้นะผมคราวนี้เราก็จะไปขุดเหล็กกันแล้วนะครับคุณผู้ชม มา นี่ตอนนี้คือผมเสียงดังไม่ได้นะครับแม่เพราะว่าผม มันเป็นตอนกลางคืนซะแล้วนะครับผมแล้วในชีวิตผมนะฮะเพราะว่าผมฟาร์มเยอะเกินฟาร์มนานเกินไปแล้วนะครับผมโอเค คราวนี้นะครับผมเราจะมา ใช้นะครับผมไอ้ ลดน้ำหนักของเรานะครับผมคูณน้ำหนักของเราเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับผมนะประมาณแบบว่าไม่ค่อยหนักมากนะครับผม <laughs> ไหนวะนะครับมันอยู่ไหนวะนี่ไงนะครับผมนี่คูณ10น้ำหนักตรงนี้นะครับแต่ผมจะซื้อสร้อยคอทองมาก่อนเพื่อเป็นความโชคดีของเรานี่เลยนี่แม่200 Ember หายไปอีกแล้วไอ้น้อง เฮ้ยซื้อเอามาทีนี้ก็มาซื้อไอ้นี่กันเลย ไหนเอ่ยเราจะหาของกันแล้วผมคราวนี้นะเพราะว่าเรามี ember กันแล้วเนาะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ buff น้ำหนักกูอ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้นะครับผมจะใช้ได้1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม25 ember นะมาซื้อไปเลยคราวนี้ก็รีบไปขุดเลยฮะแม่เราคูณน้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยดูน้ำหนักตัวเองสิ 4,000 นะครับผม 4,360 นะครับโอ้แจ๋วเลยนะ งั้นก็ลุยเลยทีนี้นะครับผมขุดไปให้หมดเลยนี่โอ้ยหิวข้าวซะด้วยคือผมย่างเนื้อไว้อยู่นะที่บ้านนะครับผมแต่ว่าลองการ์ดของเราตอนนี้ก็โตเต็มที่แล้วเราก็สามารถกินได้ด้วยไหม ยอดเลยนี่ โอเคค่าอาหารเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับผมนะข้าวโพดตอนนี้ก็กินได้เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ไป อันนี้คือผมจะหาของทำเตาอีกหน่อยนะครับผมนะเผื่อ เราจะได้ไปขุดเหล็กกันเลยนะครับผมคราวหน้าจะได้ไม่ต้องมาหาเตาเผาเพิ่มนะผมจะเอาสัก 6-7 เตาแล้วกันนะครับผมไอ้น้องไอ้น้อง นี่ถล่มไฟเบอร์ถล่มไฟเบอร์เว้ยเขียวม่วงก็พอใช้แล้วนะเนี่ยได้ทีละ20เลยโคตรโหดนะครับตอนนี้หรือเรามาถล่มพวกไม้พวกหินอะไรต่างๆนะครับผมนะนี่เลย มา เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึง หมดเลยเอาให้หมดเอาให้หมดไม้ด้วยนี่ไม้กับหินเนี่ยสำคัญเลย ตอนนี้คือผมขุดมาสักพักแล้วนะผมก็ยังไม่หนักเลยนะฮะเพราะว่าบัฟมันโหดจริงๆนะครับผมคูณ10น้ำหนักของเราโคตรโหด ไอ้น้อง ขุดมันเลยแหละ นี่ขุดไปให้หมดเลยนะครับพวกหินพวกอะไรเงี้ย โอเคจำได้ว่าแถวๆบ้านของเราเนี่ยนะครับผมก็จะมีภูเขาเหล็กอยู่นะครับผมให้ขุดได้ด้วยนะครับผมแม่ก็ดีเลยจะได้ไม่ต้องไปหาเหล็กไกลนะครับผมถ้ามันพอนะคือมันไม่ค่อยเยอะหรอกนะผมเหล็กแถวนี้พอใช้ได้นะครับผมตอนนี้เราขาดเป็นหนังด้วย ถ้าเราเข้าสู่ยุคเหล็กเมื่อไหร่แล้วก็มันแน่นะครับผมไปก็ฮิวเลือดค่อนข้างเร็วแล้วนะครับผมหมาผมตอนนี้นะฮะก็กำลังจะได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมปล่อยให้มันฮิวเลือดเองนะครับก็ไม่ได้ไปสนใจมันนะฮะ นี่ หมาเราก็จะคูณบัฟด้วยนะครับผม นี่แน่ก็จะได้เอฟเฟกต์มาเหมือนกันนะครับผมจะได้ไม่หนัก นี่ได้หนังมาแล้ว มาทีนี้ก็ครับเตาได้แล้ว เป็น4เตา5เตา6เตานะครับผม เรียบร้อย ก็ยังขาดหนังอยู่งั้นก็ ฆ่าให้หมดเลยแล้วกัน ต้องการหนังเว้ยครับแต่ผมจะไม่ฆ่าบีเวอร์แล้วกันนะเพราะว่ามันจะมีประโยชน์นะครับในการสร้างเขื่อนนะฮะปล่อยให้มันสร้างเขื่อนแถวๆนี้แล้วค่อยมาเก็บเอาที่หลังนะครับ เฮ้ยไทรเซราทอปโหด ไทรเซราทอปโหด ไทรเซราทอปโหดมอสชอปโหด ตายหมดเลย มาคราวนี้ขาดหินโอ้โห <laughs> ขาดทุกอย่างเลยแม่ ขุดไป เอาละครับ เรากำลังจะเผาเหล็กกันแล้ว โอเค น่าจะพอ ยังไม่พออีก โอ้ ใช้เยอะจังวะนะครับ โอเค ไหน พอแล้วนะครับผมทีนี้ เป็น5เตาบวกกับ เตาที่บ้านอีกพอดีเป็น7เตานะฮะน่าจะเผาไวมาก เพราะว่าพื้นที่บ้านเราน้อย ประหยัด ไม่ได้ซื้อที่ดินเพิ่มไอ้น้อง เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะ ประหยัด ประหยัด ใช้ประหยัด โอเค โอเคครับผม คราวนี้ก็เป็น7เตาเรียบร้อยครับ แล้วคราวนี้เราก็หาไม้หาอะไรมาประเคนใส่มันได้เลยนะครับผม เพื่อทำการเผาเหล็กนะ ใส่ไปก่อน โอเค เราจะเผาในโต๊ะนี้ก่อนแล้วกัน ไป เดี๋ยวเราไปขุดเหล็กกัน เพราะว่า บนภูเขาตรงนี้นะครับ มันจะมีเหล็กให้ขุดอยู่นะ ไม่รู้ว่าเราจะขี่นกลงมาได้หรือเปล่านะครับ มันคูณให้ สัตว์เลี้ยงเราค่อนข้างน้อยนะครับผม ไม่เท่ากันกับคูณให้ตัวเรานะครับผม น้ำหนัก นี่ไงเหล็กนะครับผม โอเค มาแล้ว ฉันจะมายึดเหล็กแถวนี้ มีน้องๆบอกให้สร้างบ้านบนภูเขาด้วยนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจต่อท่อน้ำนะครับ แล้วก็ขี้เกียจรอให้ฝนมันตกด้วยนะครับ ผมจะบอกให้โคตรนานกว่าฝนจะตกนะครับ ถ้าเราไม่ดวงดีจริงคือฝนตกยากมากนะผมนะ กว่าจะทำน้ำในอ่างเต็มได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ember ทำไมได้ ember ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ ember ด้วยนะครับผม ถ้าเป็นแฉลงนะครับ ผมจะบอกให้ 4 ember แน่นอนนะครับผมบอกแล้ว นี่แหละข้อดีของสร้อยทองนะครับ มันจะทำให้เราโชคดีขึ้นนะครับผม แม่ ให้มันได้งี้สิน้อง ขุดไปเลย ember มันก็เด้งเข้ามาเองแหละ <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้เหล็กเท่าไหร่เนี่ย 800 เหล็กเลย หมดภูเขาหรือยังวะ ยัง ตรงนี้อีก ข้างล่างก็ยังมีนะครับผม แถวนี้ก็ดีนะเนี่ย สร้างบ้านถูกที่ สร้างบ้านถูกที่ แต่มันจะห่างไกลพวกโพลิเมอร์สักหน่อยนะฮะ แหม โอเค เราจะเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน นกเราตามมานี่ดิ เฮ้ย โอ้ไม่น่าเป่าให้มันตามไปเลย น่าจะมาขึ้นเอาเอง มา เราจะขี่นกได้ไหม นั่นไง มันคูณให้ไม่เยอะซะด้วย นั่น งั้นก็ มาเดินเอาแล้วกัน วิ่งเอา ไอ้น้องตามพี่มาเลย โคตรอนาถนะครับผม โอเค คราวนี้เราก็ได้มาแล้ว 800 เหล็กนะครับผม น่าจะเผาได้ประมาณ 500 นะครับผมนะเหล็กชุดนี้ เราต้องการเหล็กประมาณ 4,000 นะครับผม 4,200 นะครับผมประมาณนี้ เผื่อครับอะไรหลายอย่างนะครับผม แหม่ แล้วก็พวกน้ำมัน พวกโพลิเมอร์อีก แล้วก็พวกซีเมนต์อีก เราต้องไปหากันอีกนะครับผม โคตรเยอะ บอกเลย อุ้ยได้เหล็กมา 1,100 ไอ้บ้า ไม่ใช่ 800 การันตีได้เลยว่า 3 เตานี้น่าจะได้ค่อนข้างเยอะ มาก็เผากันเลยทีนี้เย้นะครับผม ให้น้องจอดก่อน นี่ เดี๋ยวมาจอดกันหน่อยดีกว่าโอเคเนื้อผมตอนนี้น่าจะกินได้แล้วล่ะ นะครับผม เนี่ย โอเคผมเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับผมนะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะโอ้โหตอนนี้เราก็เริ่มค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมแล้วนะครับผมเรามีทั้งเตาเผาเหล็กนะครับผมนะ3เตา6เตา7เตาเลยนี่ไงเผาไปก่อน3เตานะครับผม ทีนี้เราก็ได้เหล็กมาแล้วนี่ไง เราก็สามารถ craft โต๊ะ smithy ได้เลยไหนไหน smithy อยู่ไหนวะ smithy รู้สึกว่าจะอยู่ที่เลเวล30หรือเปล่า จำไม่ได้30ไม่ใช่นะครับผม เวลอะไรเอ่ยอ๋อเวล20เราเรียนมาแล้วแต่ว่าเรายังขาดไม้อยู่ งั้นก็ขุดไม้ก่อนแล้วกัน นี่ ช่วงแรกๆมันก็จะขาดของอย่างนี้แหละนะครับผม แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นๆนี่ได้โต๊ะ smithy มาแล้วเว้ย ไป วางที่บ้านกัน นี่ เป็นไงล่ะมึง โหดแน่นอน วางขวางที่เดินด้วยนะ เอาไงดี งั้นตรงนี้แล้วกัน นี่ไง โอ้โหคราวนี้เราครับอันนี้ต่อเลยนะครับผมเราจะหาของครับไอ้โต๊ะเครื่องนี่ก่อน <laughs> โอเคผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอ้โหขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับไอ้น้องเอ้ยบ้านโหด